สวัสดีครับ วันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนนะครับ มาเติมเงินมือถือครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของธนาคารกรุงเทพที่ชื่อว่า Bualuang mBanking นะครับ มีวิธีการยังไงครับ เข้าไปรับชมได้เลยครับสนับสนุนโดยสเปรย์น้ำมันกายรีเฟซกินตัวแรงแค่ไหนก็หายได้ด้วยสเปรย์น้ำมันกายรีเฟซ ในการเติมเงินผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งเนี่ยข้อดีนะครับที่เราได้รับนะครับ ก็คือเราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมครับ ซึ่งปกติเพื่อนหลายคนครับก็คงเคยเติมเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับหรือว่าเติมผ่านตู้บริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นบุญเติมนะครับ ผ่านเซเว่นนะครับเพื่อนผ่านอะไรเงี้ยก็จะมีค่าธรรมเนียมในการจ่ายครับ ซึ่งก็ไม่มีความจำเป็นต้องจ่ายถ้าใช้วิธีนี้ ซึ่งเราก็มีอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งใช้งานอยู่แล้วนะครับวิธีการนี้นะครับสามารถเติมได้ทุกเครือข่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AIS Dtac True หรือว่าเป็นบริการต่างๆ เติมบัตรเกมอะไรก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็นำโทรศัพท์มือถือนะครับที่มีการใช้อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งได้อยู่แล้วนะครับ มาใช้งานนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของกรุงเทพนะครับ ก็คือ Bualuang mBanking นั่นเอง เราก็กดเข้าไปเลยครับ ครับผม หลังจากนั้นก็จะเจอหน้าจอหลักนะครับ เราจะเติมเงินนะครับ เราก็กดลัดมาตรงนี้เลยนะครับ ที่เขียนคำว่าเติมเงินนะครับ อันแรกจะเป็นโอนเงิน อันที่2เขียนว่าเติมเงินครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปครับ ระบบก็ให้เราใช้รหัสผ่าน 6 หลักครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าจอนี้นะครับ ที่เขียนว่าเติมเงินนะครับ ก็จะมีระบบเติมเงินเต็มไปหมดเลยครับ เห็นไหมครับ เติมไม่แย่เลยครับ ก็จะมี AIS มี True มี Dtac นะสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะเติม True Move H นะครับ นี่ครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ อันนี้อันแรกนะครับ ก็จะเจอคอลัมน์นะครับ ที่เป็นชื่อบัญชีของผมนะครับ แล้วก็ยอดเงินในบัญชีนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราลองกดไปดูนะครับ เห็นไหมมันจะมีเครื่องหมาย มากกว่านะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีบัญชีให้เราเลือกครับ ซึ่งหลายคนก็แล้วแต่ครับ ของผมก็มีเงินแค่บัญชีเดียว แค่นี้ครับ <laughs> ก็เลือกใช้บัญชีนี้ แล้วก็อันที่2นะครับ ไปที่ครับนี้เราก็สามารถใส่หมายเลขที่เราต้องการเติมนะครับ หรืออาจจะใส่หมายเลขของคนอื่นที่เราต้องการเติมให้ก็ได้นะครับ ผม ตรงนี้ผมก็ใส่หมายเลขของผมลงไปนะครับ อันนี้ผมใส่รหัสไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถัดลงมานะครับ คราวนี้จำนวนเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถกรอกตามใจเราได้เลยนะครับ ตรงนี้หรือว่าเราก็สามารถกดตรง นี้ครับ ตรงนี้นะที่เป็น เครื่องหมายตรงนี้นะครับ ก็จะมีจำนวนเงินอัตโนมัติที่เราเลือกนะครับ เริ่มตั้งแต่ 20 บาทนะครับ ยาวไปจนถึง 1,000 บาทครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะใช้เป็นระบบอัตโนมัตินี่แหละ 20 บาทครับ หลังจากนั้นเราก็กดคำว่าตกลงครับ ก็ให้มี ยอดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็กดคำว่าดันครับ DONE ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็เลื่อนลงมา สไลด์ลงมาด้านล่างสุดนะครับ ก็กดคำว่าต่อไปครับ เมื่อกดต่อไปนะครับ ก็จะเจอหน้าจอให้เราทำการตรวจสอบการเติมเงินนะครับ อันนี้ก็จะมีชื่อบัญชีนะครับ ที่เราต้องการที่เราดึงเงินมาใช้ในการเติมนะครับ แล้วก็ไปที่นะครับก็คือเป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่เราต้องการเติมนะครับ ส่วนถัดมาก็คือยอดเงินครับ แล้วก็สำคัญครับค่าธรรมเนียม0 บาทครับไม่มีค่าธรรมเนียมในการเติมนะครับจากนั้นนะครับเราก็กดยืนยันได้เลยนะครับ ระบบก็จะสร้าง e-slip บันทึกลงในโทรศัพท์มือถือครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการเติมเงินเข้า True Move H ของเรานะครับ
หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิป สวัสดีครับ